บสบายดีพ่อแม่พี่น้องซาลาหาและกกะพ่อแม่พี่น้องสา,าวฟังไทยคือเก่าพี่น้องวันนี้หฮากามาอยู่กับ่องซาลาหสา,าวอัตตะปือคือเก่าพี่น้องวันนี้ซาลาสิพาพี่น้องเข่าหัวเข่าส่วนน้องพี่น้องก่อนอื่นมดก่อนที่พี่น้องสีขามารับชมคลิปน้องหลากกะมาฝากเป็นกําลังใจให้น้องหลากก่อนเดอ้อ ซอยกดไหลกดแซ์กดทรัพย์สขัให้นองหลานเนี่ยจ้าพี่น้องเลยกะอย่าลืมมากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาเพื่อบาพลาดกลิปต้อไปของนองหลานนั่นเองเนาะแลยกาสิ่งสําคัญเขามาเป็นสมาชิกภายในซองหลาสาวอัตะปือหลายเด้อพี่น้องเพื่อฝากเป็นกาลังใจให้นองหลานเนาะจ้าเมื่อนี้สลาสิพาพี่น้องเขาว่าเขาสวนคือเก่าแต่อันนี้เป็นสวนอยู่ภายในเพื่อนเนาะหรือว่าเขาเอื่นว่าสวนครัวลังบ้านเนาะพี่น้องหลานสิมารีวิว สวนลังบานขนองหลา่าลำพี่น้องเพราะว่าซุมูนี้นี่ยามฝนตกเนาะพี่น้องยามฝนตกแล้วขนงหล่าสีมารีวิวเบงว่าในควรราลังบานขนองหล่านี่ยังมีพักยังแนที่สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงทองเข้าได้นาอพี่น้องเพราะว่าซุมอนี้เนาะอีญังกะแพงนาอพี่น้องเม่แต่พักแต่ยังกะแพงเมดในตลกตลาดนาอพี่น้องซึ่งเข้ากะมาปลูกพักยามฝนเพื่อสร้างรายได้เสริมภายในครอบครัวอะไรกะ เพื่อเก็บไว้กินเนาะยามที่แบบว่าซุกเซิรนอีสังธนาแบบว่าเฮาบมีดเฮาบมียามเฮาเพ็ดลาเพ็ดก่อยบอเห็ดนี่เห็ดน่านธนาพี่น้องพ่อได้มาลุกพักลังบ้านไว้กินเนาะเพราะว่าช่วงนี้อียั่งกับแพงเบิดพี่น้องถ้าเฮาบ่ปลูกพี่ว่าแบบโนเลยค่ะเพราะว่าที่ตลาดแพงนะสิบอกหายคือพักบวัวนี่กกละพันด้วยจ้าเนะาะกกละพันนี่ ที่ยูต่อทางลังนองหลากะนายร้ายแซนเติบคันข,ขายอันนี้น้องลากะปูกไว้เก็บไว้กินนะพี่น้องแต่ว่ามันร้ายโพดกะสิคายนําที่น้องเนาะเพราะว่าบางครั้งนองหลาก็ลกไปขายแนแต่ว่าอันนี้มันกะลืมหางเริ่มเฮินเลยเนาะมันกะแบบลืมบางย่างเฮากปะปะไว้กินนำนะพี่น้องแล้วกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่ะมีพักย่างแน่อยู่ถ่ายขั้วเฮาหรือว่าราังบานของเฮาเนาะว่าเหาปลูกยังแน่ออนอื่นนองหลากะสิผ้าพี่น้องมาสมนี่อันนี้เป็น ผักที่เราปลูกกับมือเลยจ้าอันนี้คือหัาสีมาเฮ็ดาหานทุกซูงสีน้องพี่น้องถ้าลองบัน่น่าเอิญว่าหานปลูกผักบัวเนาะอันนี้เัาเอิญว่าหานจ้าหัากามอันนี้คือผักบัวของเฮาพี่น้องอันนี้คือปลูกตั้งแต่เริ่มหนาฝนเนาะแม่เพราะว่าเราปลูกอยู่ดินชนแรกมันสีบางามเนาะอันนี้คือผักบัวของเฮาเริ่มต้นที่ผักบัวเลยอันนี้คือผักบัวใส่ กินประจําวันหรือว่าสายคลายก็ได้เนาะพี่น้องนี่เฮากระปูกร้ายเติบและเฮาก็มีพักสิงคายหนำนี่อันนี้คือสิงคายเนาะสิงคายกินใบกินหัวแล้วแต่มักเลยจ้ะปลูกร้ายเติบปลูกร้ายเลยเนาะนี่ลายกกยเนาะพี่น้องอันนี้พักสิงคายนี่ลายบอกเลยว่าลายแห้งเยอะมาก นี่ไายเติมเนาะพักสิ้นไข่ของเฮาลังบานผักที่แบบบัตองสื่อเนาะเขาก็มาปลูกมันต้นน้ำที่น้องอยู่บ้านเฮาอยู่เพื่อนเฮาก็ปลูกเนาะมันต้นอันนี้เฮาสามารถกินยอดไตเนาะเพื่อแบบป่าเฮาบัตองสื่อเข้ามาขั้นสื่อเข้ามากับแพงพี่น้องเพื่อได้กินเพื่อได้คลายเนาะอันนี้คือเฮาย้ายมาใหม่พักบวัวยยายมาใหม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้าอน,นี้ยยายมาใส่อันนี้ทางอันนี้ทางน้ำซีเนาะทางน้ำซีที่แบบ ว่าข้าบาร์าเลยแล้วอีกอย่างวันนี้เราพี่น้องดูว่ามันขาดอีกสัง่งวันนี้เรามันใส่การบาร์เแล้วเขาก็เอามาปลูกพืชพักเขาไดเดอ้อแต่ว่าย้ำฝนนีเขาปลูกผักกาดบไร์เบอกมาว่ามันโบงาปันใดเนาะอีกอย่างเขากคอยมีเวลาจ้านี่อันนี้เป็นขุดแตกใครที่มีขุ่แตกอีกยอย่างโบจากสีหยนางก็เอาไปปลูกษษษพืชพักไดเดอ้อนี่ก็เป็นผักบัวคลองเข้าเป็นขุ่แตกทางแตกอันนี้นี่อันนี้ยังบม่ทันใหญ่ออกเนาะ มันสีบางผักบัวเขาบิดแหละอันนี้จะเป็นมะเขือค้นหรือว่าเ้าเอื่นมะเอิ๊กเนะาะยมตำสมตำแซล,ลพอได้ใส่แต่ยังถ้าเป็นมากก็จะพี่น้องเดียวโอกาสหนาน้องละสีหายาเนาะหนานไปปลูกว้งไหมอันนี้ก็เป็นสามเนาะ้องละอื่นสามหรือว่ากะละมังอันนี้มันแตกเนาะพี่นอ้องมันแตกก็เฮมาก็เอามาปลูกเนาะ ทำกันมาปูกเพื่อแบบสิ่งที่แบบเออเป็นคุเป็นแก็ดยังที่หฮาบอลดันใสหรือเป็นซอปเป็นยังเนาะเฮาบอลดันใสก็ตัดตัดลวก็มาเอาดินใส่นวนี่ปลูกมักโคบังเพชรมักะเบังอะไรเลยหราปลูกอันนี้แต่ว่ายุ้วนลังบานรองหลักก็ชนไรซี่ผักบัวเนาะพี่น้องผักบัวลายหรีผักบัวลวก็มีผักคอมปนเนื้อหอหลาบนันเองนี่กละลังงามเลยจ้าเพราะว่าเอากระสีตัดตัดคล้ายไหนเนาะพี่น้อง กิโลละสาวหาพันกีบหรือว่าห้าสิบบาทเนาะประมาณนี้นะจะาแม่อันนี้เขาตัดขายประมาณช่วงสัมบันกตัดขายแล้วจา้าแต่ละอันนี้มันปรุงหเดี๋ยวเดี๋ยวสีคายไหมกะลังงามเลยเนาะพี่น้องผักบัวผักคอมกับหลายหลายเป็นผักคอมพี่น้องละใหญ่ยายมากม,ม,มาซึ่งเฮาก็ยังพบทันเด็ดไปขายหรือว่ายังเคยเด็ดไปกินจากเธออันนี้อันนี้เป็นซีมือของคุณแม่สันเอง่อนตอกคนตอก,อตอกตรงราบตอกบ่ปเป็น ก็เลยให้่นตอกหายเนาะ่นตอกเป็นแบบนี้แบบเพดใหม่จองกซสิ้องหลาตอบกบ่เป็นก็เลยให้แม่ตอกแล้วก็น้องหลาเอาอันนี้มาปลูกนี่เลยผักบวัวละเอ้ยผักหอมจ้าอันนี้ยังบันเด็ดไปขายหรือว่ายังธนเด็ตไปกินเพราะว่ากําลังปลูกใหม่ๆเนาะแล้วอันนี้ก็คือเป็นมันทีแม่เราปลูกตอนนั้นเราปลูกตอนนั้นเนาะมันตายเบิดพี่นนอง และอันนี้ก็คือเราเอาแก๊สเบียร์นี่แก๊สเบียร์ลาวเลยที่มันแตกมันหักใส่งานบุหด้เขาก็นี่จะเอาสอบใส่เบื้องลุ่มแล้วก็เอาดินมาใส่สามารถปลูกพักบวัวหรือพักยางได้เลยแล้วแต่ผู้สิบปลูกเนาะปลูกยางก็ได้นี่คือมันต้นของเขากินใบกินยอดเลยอันนี้คือ ย้อมมันต้นขาวเนาะนองบ้านนองละเอื่นมาบันมันต้นขาวเขาสมาร์กินทั้งมันได้แล้วก็กินทั้งใบได้อันนี้คือซีมือเขาเองเขาเก็บมือเสาวเขาไปหมกปลา <c oughs> เขาไปหมกปาว่าสั้นนี่จ้ามันต้นขาวเขาเก็บมาเบิดแล้วอันนี้มีแต่มันต้นลายเบืองเจนเนี่สิบปุูกมันต้นเนาะนี่จะเป็นผักหอมนี่ก็คือย้ายมาใหม่อันนี้เป็นนานเกา่า รือว่าอีสังภาษาไทยอื่นเป็นนานเก่าที่เหาใหญ่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นเนาะนานเก่าของมันเองแต่เหาก็เป็นใหญ่นี่ใหญ่นั่นเนาะพี่นอ้องนี่ก็คือพักบัวนานเกา่านานแก่ข้องเหาจ้าสองนานนี่คือนานเกา่าแต่ว่าเราปลูกใส่ดินยังสีนะเห็นนานสีบงงามปันใดเนาะพี่นอ้องมันบ่คือถ้าปลูกใส่กระทองอยังส,สีคันไซขุใส่ทังังสีนี่งามเนาะพี่นอ้องชีงามกลัว แล้วเขา,าก็มีกกกวยน้ำพี่ดองรีวิวกกกวยเบิงมีสามกกจ้าไวกินเนาะนี่ไวกินไวใส่ใบไวกินหมากมีสามกกจ้ารับรองว่าดะกินแน่นอนเพราะว่าเขาเคยกินแล้วกกหนึ่งและเขาก็มีหมากคุงนําเดอ้อหมากคุงนี่ก็สมัครใส่ใดหลายอย่างเลยได้ครับสมัครเอาใบานี่ไปมุกป่าได้ไปมุกปอกประเดหมุกปอกมุกป่าแล้วแต่สิมุกเนาะนี่ แต่อันนี้มันยังน้อยเนาะ้ามันใหญ่ก่อนหาสมารถกินทางใบทางมากได้เลยวงอ,อันนี้ก็คือใหญ่เติบแลวจ้ะกำลังสิเป็นบ่าวกระสานกำลังสิึ้นเป็นสาววงขาเฮาคอยเพียนมันเนาะเพื่อไว้กินคือมักแตงค่ะมักแตงที่แบบมันเกิดเองนะอันนี้เขาบ่ได้ตั้งใจปลูกอันนี้คือแบบบ่ไอะไรตั้งใจปลูกเดอ้อมันเกิดเองเนาะเพราะมันมันมาแต่ดินนะเพราะว่าดิน เขาเอามาแต่อันนั้าเขาขี่เป็ดขี่ไก่มาใส่มันก็แบบสงสัยมันมานําเป็ดน้ำไก่มั้งเนาะมันก็เลยแบบมาเกิดอยู่นี่ในจ้ะแล้วเป็นอย่างสี่จ้าแต่ยังท่านใหญ่เถื่อท่านใหญ่เขาก็มีโอกาสสูงที่ได้กินมากเนาะ <c oughs> มีโอกาสสูงมาซ่านนอกจากสีภาพพี่น้องรีวิวสวนหลังบ้านซิมารีวิวหน้าบ้านเขาเลยนี่จะเป็นบริเวณหน้าบ้านของเขาเองเขาซิมารีวิวก,กกดอกหัก กุหลาบมีประโยชน์ต่อเฮาเรื่อง้องหล่าเองกะบ่ฮู้ตะกี้เนาะว่ายางของดอกฮากมีสมารถรักษาแพหรือว่าบาดแพลของเฮาใดเนาะพี่นงถ้าผู้ใดมีอยู่กับกันกับสานก็ห้ามตัดเด็ดขาดเพราะมันสามารถปิดปั่วเฮาใด,ดป็นป่วแบบเวลาถ้ามีบาดมีแพลอ,อย่างนั้นมีบาดแพลหรือว่ามีบาดล็กบาดหน่อยบาดใ,ใหญ่มีสร้างกับสมารถใส่ได้เนาะถือว่าถ้าเป็นบามดมงคลใดก็เอาอยางของมันนี่เนาะ นี่แบบนี้องหลบที่ตัวยางให้เบิงนี่เอาอยางตัวนี้ไป,ไปทาใส่มองปากบาดรับรองว่าเซาเลยจ้าบอกเกินในสามมือบาดข้องเฮาจะแห้งเลยทันทีคือ้องหลาเคยมีบาดแพรมองนี่นี่น้องหลาก็เอาอันนี้แหละมาทาใส่เด็กบ่ได้ใส่ยาอย่ง,อยงเลยนอกจากอันนี้มันก็ดีได้คุณได้ที่มีอยู่นะสานสานห้ามตัดนะจ้ามันเป็นพ่นดีต่อเฮาจ้าสามารถรักษ่าบาดแพลข้องเฮาได้และเชงจะมีดอกเลยกะงามพร้อมเนาะเอาดอกไป ไปหอยเป็นพวงมาลัยก็ได้คือกันเนาะมันมีแบบซึ่งถึงมันประดับเพื่อนของเห่าและกระทั่งมีประโยชน์ต่อเห่าอีกเนาะห้ามตัดถิ่มเลยจ้าแล้ว,ลวเฮาก็มีกบกปกโมอีกกกหนึ่งอันนี้คือมันเป็นยูนะ้าบานของเห่าเองว่ามนอยู่ในสวนเนาะเฮาก็มีโอกาสได้กินมากมันแบบ่าน่ะจะมีโอกาสสูงเติบเก่าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเฮาก็มีกกมักหยมุม ถึงสมารถทั้งกินใบและกินมากได้แต่ตอนนี้ไอ้ยังมากินมันนี่เพียามากินมันบอกอู้ออหยังมาลงใส่มันเน,ะน,น,นยาะเนี่ยมันจังบ่ยใหญ่เดี๋ยวสีสีอันนั้นไม่ห้สียามาใส่ก่อนอันนี้คือมักยมกกมักยมของเห่าจ้าถึงเห่าก็สมารถกินทั้งใบกินทั้งมากนะจ๊ะ ใบเอาไปกินกับตำมะขุงตำมะแตงโคตรแซ่บเลยแล้วก็มาก,ก็เอาไปจาเจียวผงกับโคตรขักเลยนะพี่น้องอันนี้คือกกอม้ยมปองเฮาในงาน,นกงเฮาก็มีกกอินนี่อันนั้นอันนี้อันนั่นลายเติบนี่เฮาก็มารีวิวกกจำปาอยู่นาบานของพิซันเองรีวิวยูนาบานแล้วคาก็มารีวิวเพื่อ,อนให้เบ่งเนลงัลงเกาลังแกอันนี้จะเป็นกกดอกคูนนาะบานจ้าแล้วก็มีดอกอีกอย่างขาเอืน่น ดอกอีสานเก็เขาอื่นแบบเวลามันยามมันบานถ้ามันจะมีดอกสีแดงๆดอกหางยุงเนาะประมาณนี้และเขาก็มีกกดูอยู่หน้าบ้านของเขากกไม่ดูจ้าจากแมนจากบอแต่าอีพอรเราว่ากกไม่ดูเขาก็บอกเอฟซีว่ากกไม่ดูนี่คือกกไม่ดูของเขามีกกตีนเป็ดนํากับกกหมักขามนะจ๊ะมีเป็นเหือนของดิฉันที่อยู่มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ผ่านมาสิ ปลายกว่าปีสาวจนนี้น้องหละก็สาวปลายปีแล้วนะจะได้ประมาณนั้นเลยมั <c> ้ง <oughs> จะเป็นบร <c oughs> ิเวณเหอนสารของเฮาเองแล้วก็มีมาตัวหนึ่งที่มักยางน้ำเฮาตลอดแรดแรดมีมาตัวหนึ่งที่มักอยู่น้ำเฮาตลอดเพราะว่าจะอยู่ในคลิปอันไดก็จะมีมันเขามา <c oughs> มีมันเขามาแล้วเฮาก็มาฮอดลังบาน <c oughs> รีวิวหน้าเฮือ,อนแล้วเฮาก็มารีวิวลัางเฮือ,อนอีกอันนี้คือดอกหางยุงเนาะดอกหางยุงมันจะอยู่ผ่าเขื่อนของพวกอ้ายสั้นเองอันนี้คือกกกไ่ดูคือกันนกขวาวาแล้วเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมักม่วก,กกไหนน่อยแต่ว่าหมากโคตรหลายนี่เดี๋ยวฮาสิลักฮาสิลักกินของพวกนี้แหละมากโคตรหลายเลยพี่น้องแต่ว่ากก,กมันแบบยังน้อยอยู่นะ กกมันน้อยแต่ว่าผลเป็นมากเยอะมากเลยเดี๋ยวเขาสิลักกินผลเป็นมากลายเลยแต่ว่ากกมันแบบมันกบบระบาดใใหญ่เลพี่นอ้องอือเป็นมากเยอะเนพี่น้องซองสามมกเลยเดี๋ยวเขาสิลักกินสบอมันแล้วมันถัว่วตาดอันนี้คือมัก่วงหรือแอปเปิลคะกกมันน้อยเองเนาะทุกคนนี่ บ้านเห่าก็บซาบ้านเห่าเลยจ้าอยู่หนาะบ้านลังบ้านก็มียังยังแบบนี้เลยเองม่นกับโคตรหลายเลยกกเดียวเต็มเต็มอัญจะเลยพี่น้องเซิงเมื่อนี่น้องหล่ากะัได้พาพี่น้องมาเหตุคิปเกี่ยวกับอ่าบรรยากาศรังบ้านของเห่านะน้องหล,งหล่าพาชมภายในเขื่อนขัวเลยว่าเอยบ่เม่นภายในสวนลังบ้านของเห่านะพี่น้องไปพาชม สวนลางบ้านละกะถ้าพี่น้องไปเบิงบริเวณนาบ้านหอดลังบ้านเลยเนาะแต่ว่าสวนของเขาในสวนกับว่ามียังมีแต่พักหอมพักบัวนลพี่น้องล่ะกะมีพักทิ้งไข่เรือองแนอมันตอกมงต้นอนี่ยยางันนี้เพราะว่าเขาปลูกไวกินเนาะพี่น้องไวกินไวคายแน่ถามันลายเขากระคายเนาะถามันน้อยลงเขากับสีไวกินเพราะว่าบันไหนซื้อของเขาเจ้ามาคัน้เขาซื้อกะราคากะนาจะแพงเนาะเซิงเขากระซีมา จบคลิปคลิปตอนจบก็คืออยู่นี่เลยอยู่กงมั่วงนี่เลยเชิงเขากระสีหลักเลยเนาะหลักไปกินนี่ <c oughs> อ่ะโอเคก็เลยจ้าสำหรับคลิปวันนี้น้องหลากระซิขอจบคลิปซสำนีเด้อเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลย <c oughs> ภายที่ข่าววาร่วมทำคลิปน้องหลาวันนี้กะฝากเป็นกําลังใจน้องหลาเด้อสวยกดไลค์กดแชร์กดซับซิใครจ้าวันนี้กะพอตัวสำนีจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย <c oughs>